ซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่ 9 ราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทแห่งสังเวียน ONE แชมเปี้ยนชิพ ได้ออกมายืนยันถึงความพร้อมเต็มร้อย ที่จะลงสนามป้องกันศักดิ์ศรีในฐานะยอดนักชกแถวหน้าของโลก เตรียมเปิดศึกปะทะเดือดกับยูกิ โยซะ นักสู้ชาวญี่ปุ่นผู้ท้าชิง ในมหกรรมต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ONE 173 ที่กำลังจะมาถึง ซุปเปอร์เล็กเจ้าของฉายา เครื่องจักรนักเตะ ผู้ได้รับการยกย่องจากสื่อมวยไทย และแฟนมวยทั่วโลกว่า เป็นหนึ่งในนักมวยที่เก่งที่สุดแห่งยุค อ้างอิงจากลิงก์เกี่ยวกับท็อปมวยไทยไฟเตอร์ส กำลังเดินหน้าสร้างตำนานบทใหม่อย่างต่อเนื่อง โดยการเผชิญหน้ากับโยซะ ถือเป็นบททดสอบสำคัญ หลังจากการกลับมามุ่งมั่นในพิกัดฟลายเวทอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ ยอดมวยจากบุรีรัมย์รายนี้ เคยต้องพบกับช่วงเวลาที่ท้าทาย ทั้งการถูกริบเข็มขัดมวยไทยในรุ่นแบนตัมเวทเพราะพลาดน้ำหนัก และการพ่ายคะแนนต่อนาบิลอานันท์ในไฟท์ที่เต็มไปด้วยข้อถกเถียง แต่เจ้าตัวได้ออกมาสยบกระแสดราม่าโดยการยืนยันว่า ตนเองยังคงมีไฟในการต่อสู้ และพร้อมจะกลับมาลุยในรุ่นฟลายเวทอย่างเต็มตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากได้รับแรงบันดาลใจจากน้องโอฮาว่ามวยไทย ที่ยังคงโชว์ฟอร์มแกร่งในวัยที่มากขึ้น นอกจากไฟท์ที่กำลังจะมาถึงแล้ว สิ่งที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนมวยทั่วโลกไม่แพ้กัน คือการที่ซุปเปอร์เล็กได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่า หากตนเองสามารถฟื้นฟูสภาพร่างกาย และจิตใจให้กลับมาสมบูรณ์ได้100%ก็พร้อมจะเปิดศึกนัดหยุดโลกภาค 2 กับเพื่อนรักและคู่ปรับตลอดกาลอย่างรถถังจิตเมืองนนท์ผู้รั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแรงกิ้งคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเดียวกันอย่างแน่นอน การเคลื่อนไหวล่าสุดของเครื่องจักรนักเตะจึง ไม่ใช่แค่เรื่องของการแข่งขัน แต่คือการประกาศกล้าวว่า เขาพร้อมจะพิสูจน์ตนเองอีกครั้งบนเวทีระดับโลก เพื่อตอกย้ำว่า ชื่อของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ยังคงเป็นหนึ่งในตำนานที่โลดแล่นอยู่ในประวัติศาสตร์มวยไทยอย่างแท้จริง